ตอนนี้อยู่กับน้องดาริงวันนี้ลงระยะไหนครับ
วันนี้ลง 10 โลค่ะ
10 โลทำเวลาไหมครับ
วันนี้ไม่ได้ทำเวลาค่ะวันนี้ก็มาวิ่งเพื่อเพิ่งเริ่มกลับมาซ้อมค่ะปีนี้ใช่
ไม่ได้ทำเวลานะ อ๋อกลับมาซ้อมปีใหม่เป็นสนามแรกของปีนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ก็มากินอาหาร
แล้วบรรยากาศสนามวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศสนามวันนี้นะคะ เพื่อนๆที่วิ่งกันบ่อยๆเนาะก็น่าจะคุ้นกับทางวิ่งของที่นี่แต่ว่าวันนี้อากาศดีค่ะ
อ๋อ
เมื่อเช้าดูประมาณ 23-24 องศาเองค่ะเจอพี่ๆที่รู้จักกันเยอะมากงานนี้ค่ะ
ได้
ก็
ครับ
เหมือนเป็น Meet and Greet ค่ะ ค่ะ ยังไงฝาก IG ด้วยนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ darling นะคะ _xoxo ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องฝนลงระยะไหนครับวันนี้
วันนี้ 10K ค่ะ
10K ใช้ New PB ไหม
ได้ค่ะได้นิวชั่วโมง2 นาที
ได้เวลา ชั่วโมง 2 นาทีเวลาดีกว่า
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวแล้วแล้วเห็นแบบเอ้ยอีกนิดเดียวก็เลยสับตอนเข้าเส้นมา
เห็นตอนสับเข้าเส้น
สนุกมากอากาศดีค่ะ
แล้ววันนี้ใช้รองเท้าอะไรครับแป๊บหนึ่งนะ
วันนี้ใช้เน่ามากคู่ดิใช้ Next 3ค่ะ เพราะว่า
ใช้ Next 3เนาะ
ลังเลอยู่ว่าจะใช้อะไรเพิ่งโดนอัลฟา2กัดไปก็เลยแบบว่า
อ๋อ
เอาคู่รักลูกรักดีกว่า
ช่วงนี้เขาฮิตอัลฟา3ยังไม่มาใช่ไหม
ใช่อยากได้มากเลยสปอนเข้า <laughs> อยากได้มากแต่ว่าแบบว่าอยากดูหลาย
<laughs>
ๆ สีก่อนค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากจะไปรีบอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเรายังไม่ได้
อ๋อ
sub 1 เลยกะว่าถ้าเราได้ sub 1 เมื่อไหร่อ่ะเราจะซื้อคู่นี้เป็นของขวัญให้ตัวเอง
อ๋อแล้ว Next ตัวนี้ Next 3เนาะเป็นไงบ้างครับ
ตัวนี้ Next 3 Next 3ตัวนี้เป็น
ใช้บ่อยแล้วเหรอ
รองเท้าคู่แรกที่ซื้อตั้งแต่เริ่มวิ่งเลยค่ะ
อ๋อ
ก็ประมาณ 6-7 เดือนได้แล้ว ก็เป็นลูกรักไม่เคยกัดนุ่มเด้ง สำหรับคนนะ
อ๋อแล้วมีงานต่อไปไหมนี่เป็นงานแรกของปีแล้วงานต่อไป
งาน ใช่งานแรกของปีงานต่อไปจะเป็นวันที่ 14 ค่ะ เป็นงาน ที่แอนโทเนียโพซิลไปอะค่ะสวนรถไฟ
อ๋อ อ๋อสวนรถไฟ
บิวตี้อะไรสักอย่างหนึ่ง
โอเคครับ
วันที่ 14 แล้วก็มีเดือนกุมภาที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มีมีนาชมพูฟ้าค่ะ
อ๋อ
ฝาก IG ด้วยนะคะทุกคน fonz24 นะคะ แล้ว ฝากเป็นเพจแล้วกันค่ะ เพิ่งเปิดเพจมีประมาณ 400 กว่า follower ชื่อเพจว่าสุกัญญาเคจุดค่ะ SUKANYAK จุด ฝากด้วยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้สนามหน้า sub 1 ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ตอนนี้อยู่กับน้องมุกลงระยะไหนครับ
10 กิโลค่ะ
10 กิโลเนาะ วันนี้ทำ New PB ไหมครับ
New ค่ะ new วันนิดนึง
New ใช่ไหม
ดีใจแล้ว ก็ชั่วโมง 13 จากครั้งที่แล้วชั่วโมง 16
อ๋อชั่วโมง 36
PB ดีใจ
แล้วสนามต่อไปนะครับ
งามหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อนางงามที่สวนรถไฟ แล้วบรรยากาศสนามวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้แบบดีมากแล้วก็อากาศเย็นด้วยแบบมีลมอะไรอย่างเงี้ยก็คนเยอะมาก
ไม่ร้อนเนาะ
ถนนดีค่ะ แล้วก็มีขึ้นสะพานให้แบบ พิสูจน์เขานิดนึง <laughs> ได้ค่ะ mookjerdja ค่ะ
mookjerdja ภาษา
ภาษาอังกฤษค่ะ
อังกฤษเนาะเป็นไอจีเนาะ
mookjerja DJA ค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้อยู่กับพี่บอย The Running Boy วันนี้ลงระยะไหนครับพี่บอย
สวัสดีครับ 21 โลครับ
21
สภาพสนามผมว่าก็มีเนินเยอะแต่ก็ไม่ได้ชันไม่ได้สูงนักเนาะก็ไปเรื่อยๆครับเพราะบ้านเราอยู่ชลบุรีบ้านเราเจอเขียวอยู่แล้ว
อ๋อครับเจอเขาเจออะไรบ่อย
ครับก็เลยไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่อากาศก็ดีครับอากาศดี ปีนี้21ว่าจะมา top 100ชั่วโมง35น่าจะไม่ได้ครับชั่วโมงขาแรงเยอะน่าจะต้องชั่วโมง33ครับครับ
ขาแรงเยอะนะพี่ขาแรงเยอะ ใช้รองเท้าอะไรครับ
ใช้ Apex Beat
อ๋อ
รุ่น Swift ครับครับ
เข้าติดใจแล้วใช่ไหมติดใจแล้ว
ติดใจเพราะว่ารู้สึกว่าวิ่งง่าย แล้วก็ไม่ค่อยเป็นภาระมันไม่แบบมันจะหมดแรงจะเดินจะอะไรมันง่ายไปหมดเลยเพราะมันแบบมันปรับจูนง่ายก็เลยมันก็เป็นรองเท้าที่เข้าเท้าดีครับเข้าเท้าแล้วก็น้ำหนักเบา
อ๋อ ก็เลย หลังๆก็เลยใช้ Apex ดีตลอด
ใช้เลยเพราะว่ามันใส่ง่ายจริงๆมันใส่ง่าย ก็ฝากช่อง The Running Boy ด้วยนะครับ ฝากช่อง HugRun ด้วยนะครับ
<laughs> นี่อยู่กับน้องพลอย ขาแรงเทรล
ใช่ค่ะ
วันนี้มาลงระยะไหนครับ
มาซ้อมถนนลง 21 โล
อ๋อ21 กิโลเป็นยังไงครับสภาพสนามสภาพอากาศวันนี้
พลอยว่าดีมาก แต่อากาศไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็มันพอดีอะค่ะกำลังดี แล้วก็เส้นทางวิ่งอะดีมาก คนไม่เยอะหมายถึงว่าช่วงแรกที่พลอยวิ่งประมาณ
คนไม่เยอะ
15 โล 15 โลแรกคนไม่เยอะ แต่ว่า 5 โลหลังอะค่ะจะมีแบบคนเยอะนิดนึง เพราะว่าจะต้องมาเจอกับระยะ 10 โล 5 โล แต่ว่าโดยรวมแล้วชอบ
อ๋อ
ปีหน้ามาอีกถ้ามี
รองเท้าใช้อะไรนะครับแป๊บนึงนะ
ใช้ Saucony ค่ะ Saucony Elite ค่ะ
ใช้ Saucony Elite เนาะเป็นไงบ้างครับใช้ประจำ
ใช่ใช่ค่ะ ที่ ปกติเวลาลง 10 21พลอยจะใช้ Saucony ตัวนี้อยู่แล้ว
อ๋อเวลาไป
ค่ะ
trail ก็
ติด ก็รองเท้า trail เลย
อ๋อเป็นรองเท้า trail เลย
ค่ะ
สนาม trail ต่อไปครับสนามไหน
มีจริงๆมีอาทิตย์หน้าไปซ้อม <laughs>
อ๋อไปซ้อม
ของ สวรรณา
อ๋อสวรรค์หน้า
สวรรณาสามารถติดตามพลอยได้ IG นะคะ ploykewalin ค่ะ ploylin ค่ะ ทั้งเฟซทั้ง IG เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะดีใจที่เจอ
นี่ครับอยู่กับพี่บอย
ครับผม
เป็นไงครับพี่บอยวันนี้บรรยากาศสนาม
สนามก็โอเคครับผมมี2สะพานกับ1อุโมงค์ครับ
เวลาเป็นที่พอใจหรือเปล่าครับ
เวลาก็ตามมาตรฐานครับ1ชั่วโมง27 27ครับผม
วันนี้ได้ข่าวว่าใส่ Alphafly 3ตัวใหม่มาเป็นยังไงครับบรรยากาศ
วันนี้อยากบอกว่าเอามาใส่เป็นครั้งแรกเลยยังไม่ได้เอาไป run-in หรือว่า test มาก่อนเลยเอามาวิ่งงานนี้เลย
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
คือเอาเท่าแรกเลยเรื่องดีไซน์ก็คือมันสวยอยู่แล้วสี prototype
อ่า ครับ
ของรองเท้าแต่ว่าเรื่องการสวมใส่คือการใส่อะ สบายกว่าเดิมกว่ารุ่น1รุ่น2เพราะว่า โดยน้ำหนักก่อนคือพอมันเบาปุ๊บเราก็คือมันไม่เป็นภาระในการวิ่งแล้ว2พอเราใส่เข้าไปปุ๊บการล็อกข้อเท้าอะเมื่อก่อนอะบางรุ่นมันจะรู้สึกว่าจะหลุด
อ่า
ตอนนี้มันล็อกข้อเท้าได้ดีมากเหมือนไม่หลุด
อ๋อครับ ครับ
อันดับ3คือ ถ้าเป็นรุ่น2เนี่ยมันเหมือนจะกัดอุ้งเท้า
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนมันไม่กัดมันสบายไปสบายเหมือนรุ่น1แล้วการความกระด้างของโฟมอ่ะมันไม่กระด้างแล้ว
อ๋อ
มันให้ความดีดเด้งดีกว่าเดิมก็คือ feeling รวมๆแล้วคือทั้งเบาทั้งดีด
ก็คือ
ทั้งใส่สบาย
อัปเกรดจากรุ่น2อย่างดีเลย
ใช่แล้วเบาด้วยแล้วคือมันก็ให้ความส่งวิ่งแล้วส่งดีกว่าเดิม
ได้ครับขอบคุณ
เหมาะสำหรับวิ่งยาวก็ได้หรือว่าวิ่งสั้นทำเวลาก็ได้ ครับก็ถ้าให้แต่ก็ boyrun18 นะครับหรือว่าถ้า IG ก็
บอยรัน
boyrun18
ครับครับขอบคุณครับพี่บอยครับ
ขอบคุณครับ
นี่อยู่กับโค้ชพี่รักครับทีมเสือเพนวันนี้พี่รักลงระยะไหนครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ วันนี้10 กิโลครับไม่
10 กิโลเนาะปกติพี่รักไม่ค่อยลงเนาะ
ใช่ครับไม่ลงครับ
วันนี้มาวิ่งสนุก10 กิโล
สนุกครับพอดีน้องๆมาชวนมาวิ่ง
อ๋อบรรยากาศสภาพสนามวันนี้เป็นไงครับพี่รัก
อากาศดีนะวันนี้ไม่ร้อนกำลังดี แต่ว่าอาจจะพื้นผิวถนนก็นิดนึงนะก็ safe safe หน่อย
ครับ
ก็ไม่ได้เร่งมากมายก็มันก็สนุกสนุกดี
ครับวันนี้ใช้รองเท้าอะไรครับ
วันนี้ผมใช้รุ่นสองรุ่นสองรุ่นสอง ชอบรุ่นนี้รุ่นนี้
พี่รักใช้ Alphafly 2เนาะ
ใช่ครับใช่
เป็นไงครับ Alphafly 2ความรู้สึก
มันไม่ได้ว่าเค้นเร่งเร่งมากมันเป็นเท้าที่ว่าซ้อมแบบลงแบบสบายๆ soft ๆไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่
ครับ
มันเน้นแบบว่าชอบใส่ซ้อมมากกว่าเพราะตอนนี้ก็รอเดี๋ยวรอรุ่นสามจากสมัครรุ่นสามเพราะว่ารุ่นสามมันดี
ครับ
เดี๋ยวต้องไปติดตามดูครับรุ่นสามเป็นยังไง
พี่รัก
ฝากติดตามนะครับเพจเสือเพ่นนะครับ Facebook นะครับ IG ไปดูได้นะครับเพจเสือเพ่นสำหรับการซ้อมผมนะครับทุกวันอังคารที่สนามเทพหัสดินก็ใครสนใจมาได้เลยนะครับ ฟรีครับสอนฟรี
ครับ ครับขอบคุณครับพี่รักขอบคุณครับครับมาอยู่กับน้อง
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ซีลงระยะไหนครับ
ลง5โลค่ะวันนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ5 กิโล เวลาเป็นไงบ้างครับ
เวลาโอเคค่ะ23ค่ะ
23เนาะ
ค่ะ
บรรยากาศสนามวันนี้โอเคเลยเนาะ
คือคักโอเค อากาศดีเย็นสบายค่ะ
5 กิโลมีรางวัลไหมมี top มีอ๋อนึกว่า
ไม่มีค่ะ ไม่มีใช่ วิ่งสนุกสนุก sprint มันๆค่ะ
อ๋อ ครับสนามต่อไปน้องซีลงที่ไหนครับ
สนามต่อไป งานประมงของมอเกษตรค่ะวันที่ 14 นี้
อ๋อมอเกษตร
ใครมาเจอกันนะคะ
อ๋อ มอเกษตรได้ไหม
ฝาก IG sea__t ค่ะ แล้วก็ Facebook C ตรงสิริค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับตอนนี้อยู่กับอาจารย์บุญมา
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์วันนี้
วันนี้ฮะ ภาพรวม กั้นถนน100%เส้นทางดีครับ แล้ววันนี้อากาศไม่ร้อนนะฮะวันนี้นักวิ่งทำเวลากันได้ดีๆหมด อย่างอาจารย์รุ่น70ที่
อาจารย์
1 วันนี้วิ่งเวลา
โอ้
46 นาที 15 ครับผม
46 นาที
ครับผม
ครับ
นักวิ่งเยอะฮะเกือบ 4,000 คน
ใช่ใช่ครับ
ครับวันนี้วิ่งกันสนุกครับแล้วน้ำดีมากเลยตลอดทาง 2 โลมีน้ำตลอด น้ำเกลือแร่ของ Pocari
ครับโพคารี
วันนี้ Pocari งานเรามาวิ่งงาน Pocari กันเอง เกลือแร่เต็มที่นะฮะมีทุกจุดเลย
ใช่ครับ
นะฮะตั้งแต่2 โล 4 โล 6 โล 8 โล นะฮะน้ำเกลือแร่พร้อมเส้นทางดีมีเจ้าหน้าที่ดูแลหมดนะฮะครับผมวันนี้
งานต่อไปอาจารย์ไปลงที่ไหนบ้างครับเนี่ย
อ๋ออาทิตย์หน้าจะไปเซนหลุยครับพอดีหลานอยู่เซนหลุยนะฮะอาจารย์จะไปวิ่งครับ
อ๋อเซน อ๋อครับ ระยะไหนครับ
ระยะ 10 โลครับ
10 โลเนาะ
ครับผม
อาจารย์ถ้าใครจะติดตามอาจารย์ต้องติดตามทางไหนยังไงครับฝาก
ติดตามอาจารย์ก็ตามเนี่ยฮะของอะไรนะ
The Running Boy
ลานี่โดจัด 4101แล้วนี่อะไรนะฮาร์ดรัน
ฟาซี 101 HugRun ครับ
อย่าลืมนะสมาชิกกดไลค์กดแชร์กด
ฮัก
subscribe ด้วยนะครับ
ครับขอบ
ครับ
คุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่าครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับน้องเจลาโต้น้องเจของเราลงระยะไหนครับ
วันนี้ลง 10 กิโลค่ะ
10 กิโลทำเวลาไหมครับ
ทำเวลาวันนี้มาตั้งใจมาแก้มือเพราะว่า route เนี้ยที่การมินอ่ะเจล้ม
อ๋อลง
แล้วก็ไม่ได้ sub one ทางงานเนี้ยก็เลยมาแก้มือค่ะ แล้วก็ได้ sub one แร
ใช่ประมาณน่าจะ58หรือเปล่า
ใช่ค่ะประมาณ 58 top 100ด้วย
ประมาณ58นาทีเนาะ top 100ติด top 100ด้วยเหรอเท่าไหร่
ใช่ติด top 100ติดที่80ค่ะ
อ๋อ80ติด top 100ได้หมอน
ได้หมอนด้วยจริงๆต้องขอบคุณโค้ชเหลียง500
ได้หมอนเป็นไง
เมตรสุดท้ายพา sprint <laughs> พา sprint เข้าเส้น
วันนี้ใช้อะไรครับรองเท้า
วันนี้เป็น New Balance ค่ะ
New Balance เนาะเดี๋ยวพี่ถ่ายเลย
คู่นี้มันจะแบบไม่ได้ดีดเด้งมากแต่ว่ามันจะกลิ้งๆไหลๆนุ่มๆแล้วก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ
ได้
ฝากติดตามด้วยนะคะช่องเจลาโตฟิตใน TikTok IG แล้วก็ Facebook ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องเจขอบคุณครับตอนนี้อยู่กับน้องเบสลงระยะไหนคะ
10 โลค่ะ
10 โลเป็นไงวันนี้
New PB ค่ะ
New PB เนาะ
เย้
ติด top 100ด้วย
ติด top 100ด้วยได้หมอนด้วยค่ะ
เวลาเท่าไหร่นะครับ
49 นาทีค่ะ
49วันนี้รองเท้าก็ใช้
เหมือนเดิมค่ะ Next
Next Percent 2เนาะ Next Percent 2
2 ค่ะใช่ Next Percent 2 ยังไม่โลค่ะ ยังอยู่กับคู่ใจเหมือนเดิม
เส้นทางวิ่งสนามต่างจากการมินไหม Pocari เนี่ยงาน Pocari
route เดียวกันเลย
อ๋อรุ่นเดียวกันเลย
route เดียวกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะแบบเรารู้แล้วแหละว่าเออแบบสะพานมันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้เราก็จะเออ รู้แล้วแหละว่าต้องวิ่งอะไรยังไง สนุกค่ะ ชอบอากาศก็ดีด้วยนะวันนี้ แต่ว่าเห็นว่า 21 โลอ่ะก็คือมันจะลงอุโมงค์ใช่ไหมมันก็จะร้อน แต่คือเราไม่ได้เจออะไรแบบนั้น เราแค่ขึ้นสะพานแล้วก็เออ อากาศเย็นชอบฝาก IG เบด้วยนะคะสำหรับติดตามเนาะเพราะว่าเบก็จะคือจะขยันซ้อมวิ่งเป็นประจำอยู่แล้วก็ IG Bestie B นะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้ดูวิธีการซ้อมดูว่าวิธีการดูแลตัวเองวิธีการ weight training แบ่งแต่ละวันการซ้อมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปติดตามกันได้เบก็จะแบบบอกแล้วก็ลงใน story บ่อยๆ ค่ะ
ขอบคุณครับนี่อยู่กับน้องซีน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลงระยะไหนครับ
ค่ะ
10 โลเป็นไงบ้างครับเวลา
1 ชั่วโมง 4 นาทีค่ะ
ชั่วโมง 4 นาที
ใช่ค่ะ
นี่ถือว่าเป็น PB ไหมครับ
เป็น PB ของตัวเองเลยค่ะ
อ๋อเป็น PB ด้วย
ใช
แล้ว
่
เส้นทางวิ่งสนามวิ่งวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็ดีค่ะ อากาศดีมาก วันนี้อากาศดีมาก แต่ว่าแค่ว่าสนามวิ่งอาจจะต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันมีหลุมมีบ่อเยอะ ใช่ต้องคอยระวัง ได้แล้ว ฝาก IG นะคะ ZYNN ค่ะ ไปตามกันได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้ลงระยะไหนครับ
สวัสดีครับ ลงระยะ 10 โลครับวิ่งกับแฟนวันนี้
10 อ๋อ ไม่ได้มาทำ PB ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้มาทำวันนี้มาวิ่งกับแฟนโดยเฉพาะเลยมาลากเขาเนี่ย
วิ่ งชมบรรยากาศเนาะพี่เนาะ
ต้องครับถูกต้อง
ก็ยังใช้ Adidas เนาะ
ใช่ครับ
Adidas เหมือนเดิม
วิ่งกับ AR ก็ต้องงั้นแหละ
<laughs> เส้นทางวันนี้ต่างจากการมินไหมพี่
จริงๆต้องบอกว่าต่างเล็กน้อยครับ เพราะว่าการมินเนี่ยเขาเริ่มจากในสนามเลยเนอะสนามฟุตบอล
อ๋อครับ
อันนี้เขาเริ่มจากด้านนอกสนาม แล้วก็เขาออกไปทางด้านหลังหลังรามเลย
อ๋อ
การมินเขาวนหน้ารามก่อนรอบหนึ่งอันนี้วนหลังรามเลย
อ๋อ
แต่ที่เหลือก็เหมือนกันหมดนะครับ วิ่งข้างหลัง IG ก็เจสว่าง 99 นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับอยู่กับพี่เกม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ทรงไทยเนาะ
สวัสดีครับผมเกมลงไทยครับ
วันนี้มาวิ่งระยะไหนครับ
21 กิโลครับ เป็นงานแรกในรอบ
21
หนึ่งปีที่เริ่มว่าปีนี้จะกลับมาจริงจังแล้ว
อ๋อก็มาวันนี้ก็คือมาเน้นเข้าร่วมเนาะพี่ไม่ได้ทำเวลาไม่ได้ทำ
ใช่ใช่เข้าร่วมครับเพราะว่า
New PB อะไร
ยังไม่ไหวอ่ะแล้ววันนี้มากับรองเท้าใหม่ก็คือ Alphafly 3ครับ
รองเท้าใหม่อ๋อ Alphafly 3
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่พูดถึงรองเท้าหน่อย
อย่างแรกก่อนเลยคือน้ำหนักเบา
เบา
รูปลักษณ์เปลี่ยนเหมือนเราได้รถคันใหม่
เปลี่ยน ดีไซน์ใหม่หมด
แต่ชื่อเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเบาขึ้นแล้วก็ พอร์ตใหญ่ขึ้น ดีดเด้งได้ดีขึ้นนะ
อ๋อ
แล้วก็ราคาก็คือจับต้องได้ง่ายไม่
อ๋อ
แพงเกินไป
แล้วจังหวะช่วงที่เราวิ่งเป็นไงพี่ความรู้สึก
ผมว่าเนี่ยวันนี้ผมไม่ใส่ซ้อมเลยนะ ผมเอามาใส่ครั้งแรก ผมอยากรู้ว่าแม่งเป็นไงครั้งแรก อยากวัดตัวเองกัดก็กัด อะไรสุดท้ายไม่กัด ไม่โดนกัด
อ๋อไม่กัดไม่โดนกัด
แล้วก็แนะนำถ้าไซส์ก็คือตรงไซส์นะครับ
อ๋อให้ตรงไซส์
ครับผม
อย่างพี่เกมเคยใส่2กับ 1มาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ผมใส่ 8.5 ตลอด
อ๋อ 8.5 พอมารุ่นนี้ก็
ใช่ฮะ
8.5
ใช่ครับ ก็คือ 26.5 เซนก็คือแต่มีอันเดียวที่ผม
อ๋อ
เปลี่ยนไซส์ก็คือ next 3ก็คือเป็นเบอร์ 8
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เท่ากับแนะนำเนาะถ้าใครสนใจไม่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
วิ่งช้าวิ่งเร็วได้หมดเนาะพี่เนาะ
อุ้ยดีเลยผมว่าไม่เกี่ยวเพราะว่ามันสุดท้ายรองเท้ามันสร้างมาเพื่อ new PB ของตัวเอง
อ๋อ
มันไม่ต้องไปวัดกับใคร เพราะว่า หลายบางคนเวลาไม่เหมือนกันการซ้อมไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดีดีคนละแบบ
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
มีความเป็นตัวเองฮะใช่ครับ
ไหนครับ
ตามในวงทรงไทยแล้วก็ช่องช็อกเกอร์แล้วครับ แล้วก็ทีมเสือเพจลิงลมได้เลยครับ
ช็อกเกอร์เสื้อเพน โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ใช้อัลฟาครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่
ครั้งแรก
พูดดังๆหน่อยนะพี่
สนุกค่ะ
แล้วชอบไหมพี่ feeling
ชอบเลย feeling
แล้วมันต่างจากตัวเก่าไหมที่เราซ้อม
ต่างจากตัวเก่ามาก เพราะว่ามันเบา นุ่ม เด้ง แล้วก็ใส่สบาย ใส่ง่ายด้วย
แต่ชอบอยู่เนาะ
ชอบชอบ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครั้งแรกชอบมากเลยค่ะ
แค่ครับอยากรู้ว่า first impression อะไรอย่างเงี้ยเฉยขอบคุณครับ
ใช่ ค่ะ
ครับพี่เติ้ลครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ลงระยะไหนครับ
โลนี้แค่10 โลครับ
อ๋อลง10 กิโลใช้
ชิว
Alphafly 3เนาะ
ๆใช่ครับตัวนี้
Alphafly 3เป็นไงบ้างครับ Alphafly 3
นะครับก็ รู้สึกว่ามันพุ่งดีนะ
พุ่งใช่ไหมครับ
พุ่งดี พุ่งก็แบบมันส่งดี
อ๋อแรงส่งดี
ส่งไปข้างหน้า ส่งเยอะกว่า ปกติผมถนัดพวก city run ไง
อ๋อครับ
อ่าฮะก็จะใส่พวกแบบพวกเปกาซัสพวกอะไรพวกนี้พอมาลอง AF แล้วมันก็ คิดว่ามันรู้สึกมันจะพุ่งกว่า
พี่เคยใส่1กับ2มาก่อนไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยปกติผมที่บอกอะถนัด city run อย่างเดียวเลย
อ๋อไม่เคยเนาะตอน อ๋อ ก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้เนาะแต่ก็ถือว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ใส่ครั้งแรกแล้วชอบเลยใช่ไหมครับ
ก็ชอบเลยนะครับมันคนละ
ครับ
feel คนละ feel
ครับ
นะฮะก็ฝาก นักวาดภาพคนหนึ่งด้วยนะครับใน IG trk_art ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับอยู่กับพี่กิ่งวันนี้ลงระยะไหนครับ
วันนี้ลง half มาราธอนค่ะ
ลงหา
อันดับที่ 6 รุ่นค่ะเฉียดไปนิดเดียวเอง
อ๋ออันดับที่ 6 อ๋อ
แต่ก็ได้หมอนลำดับที่
ได้หมด
20 ค่ะ
แล้ว บรรยากาศสนามวันนี้เป็นไงบ้างครับเส้นทางวิ่ง
บรรยากาศ ถือว่า complete 100%เลยสำหรับงานนี้ทั้งของแจ น้ำแล้วก็เล Pocari ตลอดเส้นทางเลยค่ะ แล้วก็มี ของทานแบบว่าพรีเมียมมากๆ เป็นไอศกรีม Dairy Queen ชอบมาก แล้วก็อาหารแบบหลากหลาย
ครับ
รสชาติที่แบบเลือกมาโดยเฉพาะสำหรับนักวิ่ง ถือว่าเป็นงานที่แบบพรีเมียมพรีเมียมเลือกของดีๆ มาสำหรับนักวิ่งทั้งนั้นเลย
ปีหน้าต้องมาอีกใช่ไหมครับ
มาแน่นอนค่ะ
วันนี้พี่ขิงใช้ Alphafly 2เนาะ
Alphafly 2 ยังอยู่กัน
ช่วงนี้กำลังฮิต3กำลังมายัง
สามกำลังมาค่ะ <laughs> แต่ว่าสองยังใหม่อยู่เลย
2ยังใหม่ <laughs> จะเพิ่งใช้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะช่องทางติดตามนะคะก็จะเป็น เพจ Deadlift by King ก็จะเกี่ยวกับเรื่องวิ่งแล้วก็เรื่อง weight ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เป็น IG ก็เป็นขิงปิ่นนะคะ แล้วก็เป็น
ครับ
Facebook ส่วนตัว TikTok <laughs> มีหลายช่องทางเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้อยู่กับน้องพลอยจอมโก๊ะ
สวัสดีค่ะพลอยจอมโกค่ะ
ลงระยะไหนครับวันนี้
วันนี้ระยะ 10 กิโลค่ะ
ทำเวลาไหม
วันนี้ไม่ทำเวลาเลย
ไม่ทำเนาะ
เพราะว่าเราอ่ะเพิ่งหายเจ็บมาใช่
หายเจ็บเนาะ
ก็เลยแบบว่ามาชิลๆมาวิ่งวันนี้วิ่งกับพี่ฝนก็เลยแบบวิ่งไป ยาวๆ เอ้ยพี่ฟ้าวิ่ง
ครับ
<laughs> วิ่งกับพี่ฟ้าค่ะ
แล้วเส้นทางวิ่งบรรยากาศสนามเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ดีมากเลยนะเพราะรู้สึกว่าคือตอนแรกเรากังวลเพราะเขาบอกว่าจะมีแบบเนินหลังเต่าหลาย ๆ จุดใช่ไหมคะแต่ก็จะมีทุกจุดอะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกหมดเลย ก็เลยแบบโอเค ไม่ล้มไม่สะดุด happy มีน้ำทุกๆ 3579 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเค ดื่มทุกจุด เติมทุกจุด Pocari ทุกจุด <laughs> ค่ะก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะพลอยจอมโก๊ะ IG TikTok Facebook ก็พลอยจอมโก๊ะหมดเลยค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันงานหน้าค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จอมเมืองกับขอนแก่น
อ๋อจอมือครับขอบคุณครับอยู่กับเพจน้องอ้อนะครับพี่เบสกับพี่อิงนะครับสวัสดีครับลงระยะไหนกันครับวันนี้
เย้สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนลงระยะมาราธอน half มาราธอนครับ
ครับมาราธอนเนาะ
21 โล
ใช่
เป็นยังไงครับเส้นทางสนามวันนี้
วันนี้ก็จริงๆแล้วเส้นทางก็วิ่งค่อนข้างถามว่ายากไหมก็นิดนึง อาจจะเป็นด้วยเรื่องของความมืด
ก็มีขึ้นลงอุโมงค์อะไรอย่างนี้
ทำให้ ใช่ใช่รู้เนี่ยค่อนข้างดีครับ แต่ว่าจะไม่ดีตรงที่แบบพื้นถนนอาจจะมีชำรุดบ้างนิดหน่อย อาจจะเป็นอุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถสักเท่าไหร่
ได้
พอได้ครับพอได้
เดี๋ยวรองเท้าวันนี้ได้ยินว่าใส่
อัลฟาครับใช่
Alphafly 3ครับ
เเราสองคนใส่อัลฟาครับ
พูดถึง Alphafly 3หน่อยครับเป็นไง
ก็สไตล์นุ่มเด้งครับ ใครที่ชอบรองเท้านุ่มนุ่มเด้งก็
ใช่
ต้องมีนะ
ของมันต้องมี
ใช่
ถ้าถามว่า feel มันเหมือนกับตัวไหนพี่เบสพอจะบอกคร่าวๆได้ไหมเอาแบบกระชับกระชับ
มันเป็นอัลฟา1กับอัลฟา2ตรงกลางระหว่างอัลฟา
ผสมกัน
อ๋อผสมกัน
1 กับอัลฟา 2
ใช่ครับ อยู่ตรงกลางใครที่ชอบแบบ
ไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไป
ใช่กำลังดีครับ
ก็มาลงตัวที่ตัว3 พอดี
ใช่มาลงตัวที่ตัวนี้ครับ ค่อนข้างที่จะโอเคครับ
แล้วคนที่ไม่เคยใส่1ใส่2นี่3ได้เลยไหมครับ
อาจจะต้องมีความแข็งแรงของช่วงน่องอะไรเป็นพิเศษนิดนึงนะ
อ๋อ
ก็ถือว่าโอเคนะรองเท้าก็ทำได้
ถือว่าใช้ได้ใส่
ครับ
ดี
ได้ครับทำได้ตามยี่ห้อเลยครับ คือค่อนข้างที่จะโอเคเลย
อ๋อ แล้วนักวิ่งที่เพิ่งเข้ามาวิ่งใหม่ๆกับ ที่ไม่ใช่ elite นี่ใส่ได้ไหมวิ่งช้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าเป็นมือใหม่เลยนะครับเบนแนะนำเป็นรองเท้า support ก่อนดีกว่า เริ่ม
ใช่
อ๋อ
จากรองเท้า support ก่อนพอวิ่งมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้รองเท้าคาร์บอน
ใช่ ใช่ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้ใส่รองเท้าคาร์บอนนะครับ แต่ว่ารองเท้าคาร์บอนเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้น
ครับ
ถ้าเรา ยังแบบว่าเลเวลเรายังแบบไม่สามารถใส่รองเท้าที่เป็นตัว super shoe ตัวนี้ได้เนี่ยต่อให้เราใส่ไปเราก็รีดศักยภาพของมันออกมาไม่ได้ทำให้รองเท้าเนี่ยพอสึกแล้วปุ๊บมันก็จะต้องเสียเงินซื้อใหม่
ที่สำคัญมันทำให้เราเสี่ยงกับการบาดเจ็บ
ใช่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยใช่ครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะติดตามเราสองคนนะครับก็เข้ามาติดตามได้ที่หนองอ้อท้อไม่เป็นในเพจ Facebook ภาษาไทย
Facebook พิมพ์ภาษาไทยหนองอ้อท้อไม่เป็น TikTok ก็มีพิมพ์ภาษาไทยเหมือนกันหนองอ้อท้อไม่เป็น
ใช่แล้วแล้วก็เจอเราสองคน
IG ก็มีนะ
IG มีด้วยเหรอ
ใช่
ชื่อว่า
search เหมือนกันเลย search ไปเถอะหนองอ้อท้อไม่เป็น
โอเคครับก็3ช่องทางครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่กับน้องฟางลงระยะไหนครับ
ลง21โล
21 กิโล ตั้งใจมาทำเวลาไหมครับวันนี้หรือว่า
ไม่ค่ะ
วิ่งสนุก
เป็นคนวิ่งเรื่อยๆอยู่แล้วก็เอาชิลๆมาร่วมงานกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเส้นทางวิ่งบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เส้นทางวิ่งดีวันนี้อากาศดีนะคะมีอากาศเย็นๆตอนเช้าก็วิ่งสบายๆสนุกดีค่ะ แล้วก็มีน้ำเยอะมากมีแบบทุก2 โลเลยน้ำเย็น
โดยเฉพาะ Pocari เนาะเกลือแร่ก็เยอะ
ชื่นใจมากเลยค่ะติดตามทาง Facebook ละกันค่ะชื่อสมนพรธนิกุลภูมิศักดิ์อาจจะยาวหน่อย เดี๋ยวพิมพ์สมนพรมันก็ขึ้นค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับตอนนี้อยู่กับน้องไม้น้องไม้ลงระยะไหนครับ
21 โลค่ะ
21 โล เห็นถือมัสคอตได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับอ๋ออันดับ
ที่2ในรุ่นค่ะ
ในรุ่นอายุเนาะเวลาเป็นไงบ้างครับ
เวลาชั่วโมง 41
ชั่วโมง 41 บรรยากาศสภาพสนามวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้วันนี้คึกคักสนุกค่ะแล้วก็แบบคือหลักๆก็มาเอาถ้วยด้วยค่ะถ้วยน่ารักมาก ก็มี TikTok ค่ะ Instagram ก็ชื่อคิมากิไมค่ะ KIMAKIMIND ค่ะติดตามได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่กับน้องอายครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลงระยะไหนครับ
ลง 10K ค่ะ
10K เห็นถือหมอนกับมีถ้วยรางวัล
ได้
ได้อันดับได้ที่2
ใช่ค่ะในรุ่นนะคะ
เป็นยังไงครับบรรยากาศสนามวิ่ง
บรรยากาศก็คือบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะวิ่งสนุกมากๆเพราะว่าเคยมาในรูทของ 10 โลแล้วใช่ค่ะ
ของการมินใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่ค่ะตอนนั้นการมินวันนี้ก็เลยเป็นรูทเดียวกันวิ่งสนุกค่ะมีสะพานด้วยมีขึ้นแล้วก็มีลง
เป็น New PB ด้วยไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะไม่ได้ New PB แต่เป็นการกลับมาวิ่งอีกครั้งค่ะ
กลับมาทีนี้ก็ทำ New PB ได้เลย
ใช่ค่ะ ติดตามได้ที่ เฟซไอศศิธรค่ะหรือว่า IG ก็ไอศศิธรเหมือนกันค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้อยู่กับน้องไอซ์น้องไอซ์ลง Pocari Sweat ระยะเท่าไหร่ครับ
ระยะ 21 ค่ะ
21 เนาะ New PB ไหม
New PB
New PB เนาะ
New PB ก็คือถ้าเป็นระยะ 21 1 ชั่วโมง 59 นี่
ติด top 100ไหมครับ
ติดค่ะ
ติดเนาะได้หมอนด้วย
ใช่ประมาณที่ 75 ประมาณนี้ค่ะไอจำตัวเลขไม่ได้
อาวุธที่ใช้วันนี้ครับรองเท้าที่ใช้วันนี้นี่
นี่ อันนี้สภาพหลังวิ่งนะคะ
นี่ ได้รันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ run มาก่อนเลยค่ะ
แกะกล่องแล้วโรงงานนี้เลย
ใช่ก็คือเปิดซิงน้องที่งานนี้เลย
โอ้
<laughs> ค่ะ
มาพูดถึงความรู้สึกตอนใส่รองเท้าคู่นี้หน่อยครับ
ตอนใส่ก็คือสัมผัสคือบอกก่อนว่าไอซ์เป็น FC ของซีรีส์นี้ Alpha
อ๋อก็หนึ่งกับสองก็ใส่มาแล้ว
ใช่ใส่มาตั้งแต่1 2 แล้วก็3ค่ะ
สอง ต่างกันเยอะไหมครับหนึ่งสองกับสาม
คือ ชอบความรู้สึกอะคือชอบ Alpha 1มากๆแล้วก็ตอนนี้ก็คือยังใส่ Alpha 1อยู่ ไม่ว่าจะเป็นลงงานแข่งหรือว่าซ้อม
อ๋อ อ่าอ่า
แต่ Alpha 2อ่ะก็คือจะใช้น้อยกว่า เพราะว่าชอบ Alpha 1มาก
ครับ
ค่ะสำหรับใครที่เป็น FC ของ Alpha 1
ครับ
ตัวนี้คือใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงเนาะ
ใช่ คือใกล้เคียงมากคือวิ่งสนุก แล้วก็เวลาลงปลายเท้ามันก็ควงสนุกไปค่ะ ก็คือไหลไปได้เรื่อยๆ แต่ความต่างคือรุ่นเนี้ยเบากว่า
เบากว่าเนาะ
มากๆเลย คือเบากว่าค่ะ
ครับ แล้วดีไซน์ออกมาสวยเลยเนาะ
ก็คือ ใช่ เป็นสีอะไรนะ prototype หรอ
prototype
ใช่ แล้วก็นี่ข้างล่างสภาพหลังวิ่งค่ะ ก็ยังโอเค
ยังโอเคอยู่เนาะ
ตอนแรกกังวลว่าตรงเนี้ย
จะโดนหิน
มันจะ โดนหินแล้วมันจะเป็นรอยอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็โอเคนะคะ
นี่
มันก็ยืดดูทนอยู่เพราะตอนแรกกังวลว่ามันอาจจะเบาบางไปหน่อยเพราะว่าความเบาอ่ะมันก็ต้องแลกกับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าโอเค
ถ้าโดนหินโดนอะไรอันนี้ไม่มีผลอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ยังโอเคอยู่ โดยรวมคือ ชอบ
ชอบใช่ไหมครับ
วิ่งสนุกแล้วก็เบาค่ะ
นี่
แต่ว่านิดนึงค่ะอาจจะต้องให้ไปลองก่อน เพราะว่าไซส์อะค่ะ
อ๋อ
พอดีเลือกไซส์มาตรง
ตรงสายไหม เรื่องไซส์คนจะถามเยอะ
ไอเลือก ใช่ไอเลือกไซส์มาตรงกับ1 2
อ๋อ
ตรงกัน แต่ว่าพอมาใส่รุ่นนี้ค่ะ รู้สึกว่าอาจจะต้องเพิ่มเบอร์
อ๋อเพิ่มไป
เพิ่มไซส์ไปครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งครึ่งเนาะประมาณ0.5
ใช่อีก 0.5 ค่ะ เพราะว่าตอนใส่รู้สึกว่า
ช่วงนี้
ตรงนี้ค่ะ มันเหลือน้อยกว่าปกติ
อ๋อ
ค่ะ แล้วพอ
ไอ้หนึ่งกับสองอ่ะเหลือเยอะพอมาเนี่ยลดลง
ใช่ ใช่ค่ะ เหมือนกับหายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ก็อาจจะต้องเผื่อใช้เพราะว่าพอมันแบบมันแน่นไปอะค่ะแล้วเวลาเราลงไปเท้ามากๆแล้วยิ่งระยะไกลๆอะ
มันจะชนเนาะ
มันจะชนแล้วก็อาจจะทำให้เกร็งเท้าแล้วก็เป็นตะคริวได้ <laughs>
เป็นตะคริวได้เห็นมีพี่ตั้มที่ตัวใหญ่ๆหน่อยแกก็เป็นตะคริว
ใช่
น้องไอก็มีตะคริว
ใช่ก็เป็นตะคริวแต่ว่าไอ้ไม่ได้เป็นระหว่างเลสมัน
<laughs> อ่า
มาเป็นตอนถอดรองเท้าตอนจบอะค่ะ
มาเป็นตอนจบ อ่า
ก็ตะคริวก็มาค่ะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ run-in ด้วย
ไม่ได้รันอินเนาะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าการผูกเชือกรองเท้ามันต้องเผื่ออะไรแค่ไหนค่ะ
ครับ
ฝากIG ไอแล้วกันค่ะอาภิหวังนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้
ครับพี่วางเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
พี่เดชขึ้น <laughs> ค่ะ
ได้ครับ
ได้
ครับขอบ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ